สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาจะพามาดูมาชมรถคันนี้นะครับ บอกราคาก่อนเลยคันนี้ราคาแสนกว่าบาทนะครับ นี่คันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นนะ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Nissan Navara ตัว Calibre เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคาแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาท รถโคตรสวยน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับนะมา มาดูมาชมเลยนะครับนี่ไหมป๊าดเถอะนี่นะครับ สวยมากคันนี้สวยจริงๆ ได้ความเดิมนะครับเนี่ยราคาเบาๆ แสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับรถคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Nissan Navara ตัว Calibre เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ ราคาเบาๆ แสนกว่าบาทนะ คันนี้แสนกว่าบาท น็อตไม่ติง น็อตไม่ขยับบอกเลยคันนี้นะครับ หน้าหลังเดิมนี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิม กันชนหน้าเดิม เครื่องช่วงล่างดี สีสันสวยงามเลยคันนี้นะครับ นี่ไหมราคาเบาๆนะ ราคาเบาๆเร้าใจแสนกว่าบาท ใครที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะแคปเปิดได้ยกสูงโรงงาน โดยเฉพาะแสนกว่าบาทนะ ราคาแสนกว่าบาทรีบมาจับจองเลยคันนี้จริงๆนะครับ เนี่ยใครที่หารถเดิมชอบรถเดิมอยู่นะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ น็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับ รับประกันการันตีเลยนี่นะ สวยสุดๆจริงๆ Nissan Navara นะครับ ตัวนี้นี่เป็นตัว Calibre ตัวนี้เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับ แคปเปิดได้นะ มา มาดูมาชมนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมสภาพเลยนะ รถเดิมสภาพเป็นยังไงมาดูด้วยกัน นี่นะครับ แคปเปิดได้นะดูเลยเนี่ยนะครับ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายอ่าราคาเบาๆนะครับ ราคาเล้าใจเลยแสนกว่าบาทนะ ได้รถกระบะนะครับ เปิดแคปนะคันนี้แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานผุนได้เนี่ยป้าโถนี่ไหม นี่ราคากับสภาพนะ ดูเลยนะครับนี่ไหม <laughs> โอ้ยงามอีหลีเลยคันนี้นะครับเนี่ย สวยสุดๆนะอ่ะมามาดูมาชมไปด้วยกันนะครับ มาดูสภาพภายในป้าด ภายในสวยมากนะ ภายในเดิมๆเลยเบิ้งนี่ไหมปะโทนี่ดูเบาะนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าเดิมนะ สีดำนะครับ ดูนะ ดูซูมใกล้ๆผู้ช่วยเนี่ย ดูขอบดูตะเข็บนะครับ ดูเลยไม่มีรอยขาดเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยยุบนะ เบาะตึงเป๊ะเลยเนี่ย เบาะนะครับมาสภาพนี้เลยนะ เนี่ยรถนะครับสวยมาก ดูเลขไมล์หน่อยนะครับ อ่า คันนี้ดูเลขไมล์ ชัดไหมอ่าโฟกัสนิดนึงอ่านี่นะครับเลขไมล์นะเลขไมล์แท้นะครับ สองแสนสี่พัน นะ สองแสนกับสี่พัน นะครับคันนี้เลขไมล์แท้ปี สองพันสิบสาม พุ่นได้เนี่ยนะคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวดูเกียร์หน่อยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดพุ่นได้เนี่ยเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะ Nissan Navara นะครับตัว Calibre ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะดูแผงประตูนะครับเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติเลยดูเบาะแคปนะครับเบาะแคปเดิมเนี่ยป้าดเดิมอีหลีคันนี้นะครับคุณแม่ป้าโทรถยังไม่เดิมคักเดิมแน่แถเนี่ยเบาะแคปนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสีเทาพนักพิงของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามนะดูฝ้าเพดานเลยฝ้าเพดานเดิมนะครับสะอาดเลยนะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะมาดูมาดูน็อตแต่ละตัวนะครับประตูแคปฝั่งขวาเบิ่งเอาเนี่ยแม่ป้าโถรถอย่างมาเดิมพวกเดิมโพสแถวบ้านนี่ดูปุ่นนะ น็อตแต่ละตัวไม่ตีงนะครับน็อตไม่ขยับนะนี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบทุกเม็ดเลยดูน็อตนะดูหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของประแจไม่มีรอยถอดรอยแกะนะอ่ะมาดูต่อไปนี่นะครับขอบประตูนะ นี่นะครับรถเดิมๆนี่ดูแบบนี้เลยรถเดิมดูง่ายนะครับดูนะเม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยนี่แม่ป๊าดรถแม่ งามคักคำเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยรับประกันการันตีความเดิมเลยคันนี้น็อตไม่ติงสักตัวนะครับปาดทั่วปาดทั่วโอ้ยสะอ่อนได้บาทนี่ <laughs> นี่แม่นี่แม่นะครับ ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นนะนี่นะครับได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มมากจริงๆอ่า มามาดูมาชมเลยนะครับนี่ อ่า มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องใสๆเลยป๊าดทั่วคุณแม่ป๊าดทั่วป๊าดทั่วโอ้ยสะอ่อนได้บาทนี่ <laughs> อ้าวนี่นะครับมาดูสภาพห้องเครื่องคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับเครื่องใสๆเลยนะป๊อดงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่นะครับฟาวมาเอาเด้อนี่แสนกว่าบาทเนี่ยนะครับอ่ะมาดูคานหน้านะครับอ่ะไล่มาจากฝั่งนี้ก่อนนะอ่ะมุมนี้ก่อนก็ได้ นี่นะครับคานหน้านะคานหน้าเดิมนะคานหน้าเดิมน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดอยู่เดิมนะครับหมุดดุมเดิมสติ๊กเกอร์เดิมหม้อน้ำเดิมเนี่ยเดิมไม่เดิมดูตรงนี้เลยเนี่ยหม้อน้ำนะครับเนี่ยโค้ดต่างๆอยู่เดิมครบเลยนะหม้อน้ำนะครับนี่ไหมสติ๊กเกอร์แต่ละชิ้นนะครับหมุดดุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมคานหน้าขวาซ้ายเดิมดูเลยคุณนะปะทัวดูแก้มซ้ายนะแก้มซ้ายเนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่ติงนะน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับเลยนะครับป๊อดขายความเดิมเลยคันนี้นะครับดูน็อตเนี่ยจุดขายเลย ดูน็อตฝากระโปรงนะครับไม่ขยับเลยนี่ไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงคือแบบนี้นะครับโฟกัสหน่อยผู้ช่วยแตะโฟกัสนิดหนึ่งอ่า อ่าโฟกัสให้ชัดๆนะครับอ่าเห็นไหมชัดไหมนี่นะครับดูน็อตนะเนี่ยไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับซุ้มซอกดู ดูซุ้มซอกเดิมนะครับคุณแม่ป๊าดโถรักษารถได้ดีมากคันนี้บอกเลยนะเออโคตรสวยโคตรเดิมเลยราคาเบาๆนะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิมดูเลยตะเข็บนะครับตะเข็บรอยเย็บดูป๊าดอยู่เดิมคงสภาพจากโรงงานมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์เดิมดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนี่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับคุณอ่ะแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะคุณไหมปะโท น็อตฝากระโปรงขวาฝั่งขวานะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะดูเลยนี่แก้มขวาเดิมนะครับคุณอ่ะ โอ้ยนี่ นะครับมาเลยใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาเลยไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราติดเครื่องนะ <coughs> ติดเครื่องฟังเสียงกันเลย พวกน่ะปะโท นี่ไหม สตาร์ทตึมครับผมอีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ยรถอย่างไหมมางามคักงามแน่แถวบ้านนี่ อ้าวมา <coughs> อ๋อโทษทีนะครับ มาดูนี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเสียงเครื่องแน่นๆนะครับไม่มีเคกไม่มีสั่นนะมาดูสภาพเครื่องเลยดูส่องเข้าไปพุ่นนะ นะ ส่องเข้าไปนะครับไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเลยนะใสกิ๊กเลยเครื่องไหมป๊าดโถเหลี่ยมม่องม่องครับผมพุ่นนะเออ เนี่ย ดูกันอย่างนี้ชมกันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะมาดูวิธีตรวจสอบนะตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับนี่ดึงแส้นะตัวนี้เรียกว่าแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับดึงขึ้นมาพุ่นอ่ะเมื่อเอานั่นไหม ไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นเครื่องดีมากคันนี้บอกเลยเออ เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับได้ความเดิมเนี่ย ใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาเลยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แท้แน่นอนเออ มาตัวกันนี่ไหมปะโท โอ้ยงามคักงามแน่งามโพดงามโพอีพออีแม่ข่อยเอ้ยอ่าอ่ะต่อไปนะครับมาดูนี่ จุดนี้นะครับจะพลาดไม่ได้เลยสำหรับรถกระบะนะนี่ขอบกระบะนะครับเนี่ยส่องเข้าไปเบิ้งด้านนั่น นี่ขอบกระบะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบนะครับนี่แม่ป๊าดเดิมอีหลีครับคันนี้ขอขายความเดิมเลยนะแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับดูแชสซีนะส่องเข้าไปครับนั่นพูดอะ แชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนเลยพุ่นนี่ไหม ป้าโทษป้าโทษโอ้ย งามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยเอ้ย อ่าดูล้อหน่อยอ่าดูล้อนะครับดูล้อดูยางนะตัวนี้ล้อแม็กของศูนย์นิสสันเลยติดมากับรถจากโรงงานนะครับคันนี้นะล้ออ่าดูล้อดูยางตัวนี้นะครับแม็กยางเป็นขอบสิบเจ็ดนะ แม็กยางขอบสิบเจ็ดซีรีส์สองห้าห้าทับหกห้านะครับมีปียางไหมอ่ะยางปียี่สิบ นะครับได้ยางปีสองพันยี่สิบดอกยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้ใช้อีกยาวๆนะครับมุดดูใต้ท้องบัดเนี่ยพูดนะนะครับปะโท แชสซีนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนเออไม่มีน้ำท่วมแน่นอน รับประกันการันตีเลยคันนี้ป้าถั่ว ฝ้าวมาเด้อผู้ใดสิเอากระไดฝ้าวมาฝ้าวมาครับนี่แสนกว่าบาทนะครับได้ตัว Calibre นะ Calibre ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับนี่มาดูส่วนท้าย นะส่วนท้ายนะครับฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้ตัวนี้เป็นรุ่น เอส อี นะ S สิงคโปร์นะครับ S สิงคโปร์ตัว เอส อี ปี สองพันสิบสาม ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันทนทาน มาดูกระบะแม็กไลเนอร์นะพูดไหม กระบะแม็กไลเนอร์นะครับของศูนย์นิสสันเลยนะออกจากโรงงานนะครับติดมากับรถเลยนะไม่มีแตกไม่มียุบดูขอบกระบะนะครับพูดนะขอบกระบะฝั่งขวาเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบน็อตไม่ติงสักตัวดูเลยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยดูนะครับของเดิมล้วนๆนะครับโอ้ยเดิมแท้แน่นอนเดิมโพดเดิมโพเลยคันนี้นะครับป้าโทแสนกว่าบาทได้สภาพนี้โคตรคุ้มอ่ะขอบกระบะซ้ายนะครับนี่ขอบกระบะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนะครับฝากระโปรงฝาท้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิม อ่าดูลอนกระบะหน่อยนะครับเขาสิง่ายให้เบิ่งเด้อพูดนะพูดไหมปะโท ลอนกระบะนะครับล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะครับโอ้ย งามโพดงามโพคันนี้นะครับ อ่าดูใต้ท้องบัดนี้นะ อ่าใต้ท้องนั่นเบิ่งเอายางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลย ป๊าดโถ สะอ่อนได้บาทนี่ มาเป็นสาวซ้ำน้อยวะ รถอย่างมาเดิมคักเดิมแน่นะครับนี่เดิมโพดเดิมโพเลยอ้าว มาต่อไปมาดูฝั่งนี้นะครับกระบะ กระบะฝั่งซ้ายเนี่ยดูเลยนะครับพูดนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบนะนี่นะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน คันนี้เป็นสีเทานะครับรถสีเทาสีบอลเงินนะ อ่ามามาดูภายในฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมนะครับบุด้านข้างเป็นผ้าสีดำลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้าคอนโซลเดิมนะครับเพลงเพราะแอร์หนาวเบาะภายในเดิมนะคันนี้เบาะภายในเดิมสะอาดสวยงามมากไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีถลอกไม่มีเลอะไม่มีเปื้อนเลยนะครับโอ้ยดูเบาะแคปเนี่ยเบาะแคปไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ยตึงเป๊ะเลยนะครับเบาะแคปของเดิมโรงงานนะครับน็อตแต่ละตัวไม่ติงนี่ดูนะเบิ่งได้เนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่ติงไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ขยับเลยพูนะเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับนี่ ดูรถกับเรานี่เราพาดูพาชมแบบนี้นะครับรายละเอียดทุกส่วนที่สำคัญดูขอบประตูฝั่งซ้ายนะพูดไหมปะโท อ่าเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะครับนี่แม่ป๊อดเดิมคักเดิมแน่ครับอีพออีแม่ข่อยเอ้ยพูดนะมาเด้อมาเด้อ <laughs> เฝ้ามาเอาเด้อผู้ใดกระไดนะครับนี่นี่นี่เออแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะแสนกว่าบาทเออได้รถเดิมนะครับน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับเนี่ยบอกเลยนะครับได้ตัวยกสูงนะคันนี้คันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ อ่าแคปเปิดได้ด้วยนะอ่ามาดูใต้ท้องฝั่งซ้ายแชสซีนะครับแชสซีฝั่งซ้ายเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีกร่อนคุณไหมปะทั่วปะทั่ว โอ้ย หมดคำสิเว้าน้ำคันนี่งามอีหลีครับงามคักงามแน่ มาดูภาษี นี่มกราหกแปดนะครับมกราหกแปดนะภาษีดูเลยหลังคาเดิมนะครับหลังคาเดิมสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลของเดิม นี่รถสวยพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับราคาเบาๆแสนกว่าบาทนะอย่าตกใจ <laughs> เออ ได้ยินราคาแล้วอย่าตกใจนะครับคันนี้ Nissan Navara ตัว Calibre นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ปี สองพันสิบสาม ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นนะอ่ะ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมนะสำหรับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับนี่ไหมแสนกว่าบาทนะครับจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Nissan Navara ตัว Calibre เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ปี สองพันสิบสาม นะใครนะครับที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ